0-0ไฮไลท์คู่ที่2ครับ คุณหมอทุบไปบอขาม 1-0 1เท่ากัน คู่นี้มันนะครับตัวทำทั้งสองฝั่ง วอร์มเปิด แพตตี้โยกลูกนี้ก็ อยู่บ่อยู่ 2-1 2-1หรือเท่าไหร่ปะ เท่ากัน คุณหมอทุบไปเปิด ยก เปิดเอาเปิดแตก คู่จอดลูกนี้อ้นเปี้ยง 3-2คุณหมอทุบไปวอร์มเปิด ปีเตอร์ยกมากลางแก้ไปอ้นเปิด คู่จอนยกอ้นหักข้อลูกนี้ดี 4-2แพตตี้เปิดโยกให้วอร์มลูกนี้บินลูกนี้ออกครับผม 5-2ไปเปิด โยกลูกนี้ปึ๊บอยู่เอายังอยู่แพตตี้มาได้แพตตี้โยก วอร์มลูกนี้ก็ต้องจัดหนักโอ้ย 6-2คุณหมอนภานำต่อเนื่องครับทุบลูกนี้ออกครับผม 3-6แพตตี้หยอดบอลลูกนี้กดไปว้าวดำดินดำดินดำดิน ดำดินบอ 4-6ลูกนี้แพตตี้กดบอลลูกนี้ดีออก 7-4คุณหมอทุบไปแพตตี้เปิด ลูกนี้ หยอดลูกนี้โอ้ย 5-7หยอดบอลลูกนี้กดไปคุณจอนเปิด โยกไห้โอน ท่วมลูกนี่โอ้ย 8-5ลูกนี้ทุบไปเปิด โยกวอมลูกนี้กดได้บ่บ่ขาม ท่าน9ออกครับผม ต่อ9ไปตีหยอดนะ10-6คุณหมอทุบไปลูกนี่เปิดดี แพตียกนี่ บัวอยู่บัวอยู่ 7-10แพตตี้ทุบไปเปิด ผู้จอนตามโยกโอนท่วมลูกนี่บัวขาม 8-10แพตตี้ยอดลูกนี่ผู้จอนยังทัน โอนสั้นแบกลูกนี่ฝัง อย่างมันเลยครับ 11-8 คุณหมอถูไปปีเตอร์เปิดดีมีผลงานแล้วปีเตอร์มือนี่ลูกนี้ ไม่ข้ามครับหักคอลูกนี้ 11-8 12-8 พูดผิดขออภัยครับ แต่หยอดบอลลุงบอแต่นะบอแต่นะแพตตี้ยกลูกนี้กะเรียบร้อยนี่ 9-12 แพตตี้กดไปกูจอนเปิด ยกให้อ้นอ้าวล่นไปว่อมเปิดแพตตี้ยกสั้นแบกนักหนักลูกนี้บัวขาม 13-9 ครับคุณหมอนภาครับยังนำนะครับ ลูกนี้จะทุบยังไงทุบไปลูกนี้ออกครับผม 10-13 แพตตี้กดไปลูกนี้โอนเปิดเกือบบอดีผู้จอนตามยกได้สั้นแบกลูกนี้ติดเกี่ยวปีเตอร์ครับคุณหมอเปิดผู้จอนยกรถมาบอมเปิดลูกนี้เอาขึ้นอยู่วะอยู่ยังอยู่ปีเจอเฮ็ดจังไหนยกลูกนี้สั้นแบกแต่ลูกนี้ยังอยู่ บ่ทันครับโอ้ปีเตอร์วันนี้ครับทำดีเหลือเกินครับ ติดเกี่ยวปีเตอร์ครับ 11-13 ครับไล่นะครับแพตตี้ต้องไล่ครับลูกนี้กดไปเรียบร้อย 12-13 ครับ2-13 หยอดบอลลูกนี้กดไปออก 14-12 ครับลูกสุดท้ายจะกดเลยไหมครับ ลูกสุดท้ายกดบอลลูกนี้ออกครับผม 13-14 ครับ14ครับมันนะครับลูกคู่นี้เอาเปิด โยกลูกนี้อ้นลูกนี้เรียบร้อยเกม